ขอต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอล108 ในช่วงฟุตบอล Story ที่จะมานำเสนอเรื่องราวสุด exclusive ของวงการฟุตบอลไทย ที่หาที่ไหนไม่ได้มาเล่าสู่กันฟัง ในคลิปนี้จะไปพูดถึงธีราทร บุญมาทัน แบ็กซ้ายระดับเอเชีย ความภูมิใจนี้ขอเก็บไว้ให้ลูก ทำเนียบนักฟุตบอลไทยที่ติดทีมรวมดาราเอเชีย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน บันทึกไว้ดังนี้ ปี 2508 อัศวินธงอินเนตร ปี 2515 ณรงค์สังขสุวรรณ ปี 2525 ปิยพงษ์ผิวอ่อน ปี 2528 เฉลิมวุฒิสง่าพลและพิชัยคงศรี ปี 2540 ดุสิตเฉลิมแสน ซึ่งทั้ง 6 คนถูกประกาศโดยสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า AFC ล่าสุดเป็นทางสหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลระหว่างประเทศ IFFHS ของเยอรมัน ได้ประกาศรายชื่อผู้เล่นยอดเยี่ยมเอเชีย ประจำปี 2020 ขึ้นมา โดยมีนักเตะไทยอย่างอุ้มธีราทร บุญมาทัน นักเตะในสังกัดโยโกฮาม่า เอฟ มารีนอสในศึกฟุตบอลเจลีกประเทศญี่ปุ่น ติดอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับนักเตะดังระดับโลกหลายคน มันอาจจะไม่เป็นทางการเหมือนการประกาศจาก AFC แต่นี่ก็คือความภาคภูมิใจของแฟนบอลชาวไทย ที่เห็นนักเตะไทยได้รับการยอมรับจากองค์กรระดับโลกในยุโรป ผมมาจากประเทศไทยคือสิ่งที่อุ้มโพสต์ลงบน Facebook ส่วนตัว พร้อมๆกับข่าวนี้เพื่อบอกให้ทุกคนที่อาจจะไม่รู้จักเขาได้รู้ว่าเขาคือใครและมาจากไหน เพราะว่าผู้เล่นอีก 10 ตำแหน่งล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะจากชาติมหาอำนาจลูกหนังในเอเชียทั้งนั้น บางคนเล่นอยู่ในลีกระดับโลกอย่างพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงกันโชเซเรียอาด้วยซ้ำ ผู้เล่นยอดเยี่ยมที่ถูกคัดเลือกมาในปีนี้ประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตู แมทธิวไลอัน ทีมชาติออสเตรเลียจากไบรตัน กองหลังโมฮัมเหม็ดอัลเบอิก ทีมชาติซาอุดิอาระเบียจากอัลฮิลาล ทาเกฮิโร่โทมิยาสึ ทีมชาติญี่ปุ่นจากโบโลญญา มายะโยชิดะ ทีมชาติญี่ปุ่นจากซามโดเรีย และธีราทร บุญมาทัน ทีมชาติไทยจากโยโกฮาม่า เอฟ มารีนอส กองกลางมีอุเล่ย ทีมชาติจีนจากเอสปันยอน ทาคุมิ มินามิโนะ ทีมชาติญี่ปุ่นจากลิเวอร์พูล ซาเลม อัลดอซารี ทีมชาติซาอุดิอาระเบียจากอัลฮิลาล กองหน้ามีซาดาอัสมูนทีมชาติอิหร่านจากเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ซงเฮงมินทีมชาติเกาหลีใต้จากท็อตแนมฮอสเปอร์ และอัครามอาฟิฟทีมชาติกาตาร์จากอัลซาด ความรู้สึกของนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ได้รับเกียรติขนาดนี้คงดีใจและภูมิใจมาก ล้นไปด้วยความบรรยาย แต่ด้วยคนอย่างเขาอุ้มธีราทร บุญมาทัน ผู้นำธงชาติไทยไปวางเทียบนักฟุตบอลร่วมภูมิภาคเอเชีย เลือกที่จะตอบเพียงสั้นๆว่า ขอแค่ลูกภูมิใจเท่านั้นก็พอแล้วครับ นอกจากของขวัญปีใหม่ชิ้นนี้ที่มอบให้คนไทยแล้ว นี่คือของขวัญชิ้นพิเศษสำหรับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องลิสบอน ที่ต้องแลกด้วยความห่างเหิน ไม่เจอหน้ากันตลอด1ปีที่ผ่านมา และนี่ก็คือความเป็นธีราทร บุญมาทัน แบ็กซ้ายอันดับหนึ่งของเมืองไทยในยุคนี้